ย่านกลับมาเกาหลีว่ากูสิกินข้าวยังน้อกูสิได้กินแต่เกมจี้บ่บ่ต้องย่านกลับมาเกาหลีน่ะ
อืม
มีสิแตกหมดว่าแต่เจ้ามีเงินซื้อนี่ดิ
<laughs>
มีเงินซื้อบ่แค่นั้นล่ะ ใส่ๆมารีวิวอาหารสิงโตให้พี่น้องมึงดูนี่แบบสิแตกแดกตับนี่แดกปอดแดกไตแดกพุง
เอา
แตกหมดนี่ห่อเอาห่อ
เอ้ เอ้ เบ้าเหลียง
เออเอาตับใส่น้ำครับผม
มาเสียเขียง
เนื้อใส่พร้อมเอาเอาเอาเนื้อสันเด้อ
ทำบ่
ครับเอาเนื้อสันฮู้จักเนื้อสันบ่
บ่
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my
สวัสดีครับผมพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วครับกับชายแดนชาแนลครับ
เออเบิ่งของตู่อยู่เฮ้ย
อยู่ในช่วงวันหยุดครับวันหยุดยาววันนี้ชูชูช็อปนะครับมื้อนี้มีเมนูนำเสนอ อ่าเข้าเบิ่งพี่น้องเข้าเบิ่ง เป็นไอ้โอ้โหเนื้อเต้นตึ๊ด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 
เพี้ยเลือดถุงใหญ่หนึ่งถุงเครื่องใน
เอาเนื้อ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 สดๆปลาขี้ริ้วครับขี้ริ้ว เห็นอันนี้เบิ่งเบิ่งเนี่ย เห็นตาเฮ็ดเราเฮ็ดสแต็กแดกตับนะครับช่องช่องเรา ตอนนี้เขาเฮ็ดสแต็กแดกตับอยู่ในเกาหลี ปลาขี้ริ้วห่อตับ ทำยังไงนะเนาะ นะครับ พี่น้องปลาขี้ริ้วห่อตับคือเฮ็ดนะ ไอ้เฮ็ดเจ้าเบิ่งผมอยู่ตอนนี้ผม เจ้าเป็นไอดอลของได้เนี่ย ผมเฮ็ดตามเจ้านั่นแหละ อ่ะนะครับเบิ่งแก้ว เอ้ยสแต็กแดกตับในเกาหลีหากินยากนะครับเนื้อสดๆเลย ส่วนมากก็มีแต่เขาแพ็ค
ไปตลาดเนื้อมา
ไปตลาดใกล้ไก่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ สั่งมามันบ่สดปานนี้เนาะ
อันนี้ซุกเล็กอันนี้สิก้อย
อืมอืม อันนี้ปูยัง
อันนี้พวกกล้วยยังนี่ซอยหอมบ่
อืมก้อยหอม
อันนี้อันนี้สิก้อยครับ
พี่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 
โอ้อันนี้บ่นี่เดือบฟักมันบ่นี่
บ่ราคาตุ้มเขียวบ่ดีนะ
โอ้
นี่นี่นี่
ก็อีตัวนี้เราคนเสียบ่ดีอันนี้เขาห้องอาหารยังนี่
สิงโตหันสิงโตเดิน
อาหารสิงโตมันบ่นี่โอ้นี่มันของแซ่บตัวนี้แหม่ ป๊าดพี่น้อง ใส่ๆมารีวิวอาหารสิงโตให้พี่น้องมึงดูนี่แบบสิแตกแดกตับนี่แดกปอดแดกไตแดกพุง
เอา
แตกหมดนี่ห่อเอาห่อ
เอ้ เอ้ เบ้าเหลียง
เออเอาตับใส่น้ำครับผม
มาเสียเขียง
เนื้อใส่พร้อมเอาเอาเอาเนื้อสันเด้อ
ทำบ่
ครับเอาเนื้อสันฮู้จักเนื้อสันบ่
บ่
เออบ่ฮู้จักเนื้อสันเอาวางบ่แม่นเดี๋ยวสิหยิบให้
อืมดีปะ
อืมนี่ละเนื้อสันนี่นี่นี่ละนี่นี่นี่จักสันบ่สันดอกใส่รส ผักใส่น้ำแหน่
ข้าเขียวข้าเขียว
อืม
ข้าเขียวนะ
เออผักสะระแหน่ใส่ ห่อห่อครับห่อไปที่ห่อ
อืม
ครับผม จิ้มจิ้ม
เยี่ยมหน่อย
เออ ไอ้ห่อให้ไอ้ไส้ห่อให้
โอเคครับ
โอ้จะห่อแล้วไหนมันก็รุดบัดนี้ อืมเสียแต่ตับ
จะแตกแดกตับ
เบิ่งพี่น้อง
อยู่ในเกาหลีครับบูเนื้อสด
สดๆเลยนี่
ถ้าได้กินสดก็นี่ไปกินใน
อืม
ข้าวโค้งเลย
กินอยู่ของมันเลย
อืม
อืม
สัวผ้าสัวผ้า เป็นไง เต็มที่ไปเท่าไหร่ เพื่อ เอฟ ซี อยากกินน้ำ เราว่าไงครับคำไงคำตาสวด
ไอ้คะแนนมันเด้อ
อย่างก็ได้หมดแหละ กูเรียกตีในมือ ว่าวันไหนแข่งอยู่คำไงผด
อืมจับ
ไอ้เท่าไหร่
เนี่ยครับคะแนน คะแนนเหลือ
อืม ดูเดียว <laughs> เอาเบิ้งเบิ้งอ่ะให้ไอ้เราที่มึง เอาถ้าได้เห็นอยู่ เอาไปดอกเอาผักขี้ริ้วห่อตับเนาะ
เขาบอกกล้าป่ะตามไป
คำโอคำโอ เอาบ่
คาร์โบโอด้วยเหรอ อืมไปจวด
อืม
อืม
สวมเรื่องคู่ไฟ
กูไปบ่
แบบไร
กูกันแท้
แบบไรกระแทน่ะ
อืม
ว่ามันกระแทน่ะมันหน่อยกว่านี่อันนี้
น้ำมาสวมเลย
คู่ไฟ เอาตั้งไหนเห็นยัง
ใส่เข่าใส่เข่า
ได้เขา
กำลังห่อเขาห่อเขาครับ
อืม
งานบุญครับมื้อนี้งานบุญ
เอาบุญเอว
ห่อเขาห่อเขาห่อเขากัน
เอาบุญสู้ซกเออสู้กาครับมันสู้กาเขา ก็หยุดพักผ่อนเนาะช่วงนี้
เอาให้มีสาระด้วยเอาชูกา ชูกาคือหยัง ไอ้สาระกับพี่น้องนะ
เอ่อกับวันสู้กาของเกาหลีนะครับเนาะ เอาพูดไป
เอาละ
เออสู้กาวันเกาหลีเป็นวันพักร้อนนะครับมันมันสำคัญยังดอกแต่มันเป็นวันพักร้อนของเกาหลีนะครับ มันบ่มีในปฏิทินที่มันแบบ มีแสดงยังก็ได้คือว่าเป็นวันพักร้อนฤดูร้อนของพนักงานของเกาหลี ก็เลยเป็น
แต่ละโรงงานก็บ่คือกัน
มันคือกันครับ
อืม
บางโรงงานก็บ่ได้พักร้อน
บ่ได้หยุดคือกันบ่ได้หยุด
บ่ได้หยุดนะครับ
บางเที่ยก็ได้หยุดแต่ว่าจำนวนมื้อบ่บ่แน่นอน
จำนวนมือบ่ได้คือว่าช่วงสู้กาเขาก็สิมีอยู่ในเดือนนี้กับเดือนหน้าครับที่เขาสิหยุดกันให้นึก
อยู่ชูสอบตัว
พักผ่อนฤดูร้อนเดือนเดือนนี้ภายในเดือนนี้มันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ที่
เออชูกะ แม่นเดือนนี้
อืมสู้กาเดือนนี้กับปลายเดือนแน่เนาะ
จอยจะปรุงไหมเสียวนี่ลงเนื้อเศษลง
แม่น เดือนสิงหานี่ฮ้อนสุด
แม่นแม่นเครื่องในมัน
ครับคือว่าเป็นวันหยุดหยุดพักร้อนของเกาหลีนะแล้วแต่โรงงานเขาสิให้หยุดให้พัก
มากากมากาก
เออ
แต่โรงงานผมเขาให้หยุดที่เมื่อ ก็เลยได้มาหาสังสรรค์กินกันนี่ละ
หยุดซ้ำนี้ก็ ที่ว่าเอาบุญนำกัน
เอาบุญเอาบุญครับพี่น้องมื้อนี้
กินเอาเบิด หลาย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 กินเอาเบิดแล้วเขานี่
ใช้แรงงานมาเป็นปีแล้วเนาะ
อืม
ไอ้ได้พักผ่อนยาวๆจักมื้อเออจักชุดยาว
อันไอ้คำว่านี่ เนื้อสิงโตนี่บ่มีแต่อยู่บ้านเด้อเกาหลีก็มีกินด้วยกันล่ะไอ้คนอยากมาก็มาบ่ต้องย้านการกิน
บางหม้องเพิ่นบ่มีกินเด้เฮ็ดจั่งใด
เออ บ่ต้องย่านครับมาเกาหลีว่ากูสิกินข้าวหยังน้อกูสิได้กินแต่เกมจี้บ่บ่ต้องย่านครับมาเกาหลีน่ะ
อืม
มีสิแตกหมดว่าแต่เจ้ามีเงินซื้อนี่ดิ
มีเหตุผล
มีเงินซื้อบ่แค่นั้นล่ะ บ่ต้องย่านอาหารการกินเลย
เอา เบิ่งเบิ่งเลยเพิ่น ใส่ตะไคร้เนาะ ตะไคร้บ้านเฮาเนาะ
อ๋อสิต้มไหมนี่ครับ
จำไปตะมองตะมองเอาไปเลยเต็ม
นี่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 ตัวนี้
คอยบ่ปรุงลาบด้วยเดี๋ยวมันจะบ่ถึกมันเป็นเขาจะคอย
อีหยังน่ะ
เครื่องใน
โอ
ที่มาต้มเครื่องใน
้ ต้มอันนี้ต้มเครื่องในเนาะ
ต้ม นี่กำลังคั่วต้ม
เอาครับ ถ้าเบิ่งตอนที่เฮาประกอบอาหารแล้วเนาะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมเมนูอยู่ เดี๋ยวให้เสียเคียงสดร้อนๆให้เบิ่งลวกปาก จักบาทเด้อ โอเคครับเจอกัน
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ไหน ต้นเดียวถอนต้นมาเลยวะ
เอา
โอ้ยตายก็ไม่เหลือใจ
นั่นเหรอวะลาบเนี่ย
นะ
ไอ้เจ้าคือบ่ นี่จักจานเนี่ยโอ้
อืม
ลาบเลือดลาบเลือดครับ
เลิกมื้อเช้า
ฟักที่แสอันอันลาบฟักที่แส
ครับครับ
ฟังทำไม
โอ้ยจ่อย
ไป
ไอ้ตัวนี้ตอนนี้
ไปเบิ้งดูน
นี่มือหนึ่งมือเขาพรรษา
ไปไปนะไปไป
ไปไปแล้ว
เขาพรรษามือเดียวเนาะ
ไป
เดี๋ยวให้
ปีนึงนี่
เชฟโลพาไปเบิ่งครับ โอ้
เฮ้ยเต็มหม้อเลยอันนี้อันนี้ซกเล็กเด้อซกเล็กซกเล็ก
สุกเล็กว่ะ
ปาดเลือดบ่พอดิ
โอ
นี่อันนี้อันนี้ลาบลาบชุดลาบชุดลาบ
้ อันนี้เครื่องเห็ดเลย
บ่สีลาบนี่อันนี้สีลาบ
บ่
อันนี้ซกเล็กเป็น
โอ้เป็นเป็นตอนเลย
ซอยห่างซอยห่าง สี่คูณร้อย
ที่เหลืออีกหลายครับพี่น้องขาง่วงมาเลย ขาง่วงขาง่วง
ลมงัวเนาะ ลมงัวลมงัว
แก้วแก้วแก้วครับ เอา ไปอ่ะชิมมึงด้วย
เข้าไปตรงนี้บ่ได้
ลาบเลือด
ผมบ่ ผมพอป่ะ
เอาเอาคำยังไงเนาะคำบอกโอ้
เดี๋ยวพระท่านนี่
เอาพี่น้องท่านนี่เห็นอยู่เนี่ยเอาไอ้มองจัดไป คำบอกโอ้ด้วยเหรอ
โอ้ยลูกไปฟังคลิปเมื่อกี้ดีขึ้นเรื่อย
โอ้
ผมบ่
ข้าวเหนียวใส่
พ่อพ่อพ่อ
ดีขึ้นหลาย
ขันเข้มกันนี่มันลอยเอาเลย
โอ้ข้าวเหนียวกับอะไร
กำลังกวดทุกอยู่สิ
บอกขวดทุบมันขวดอยู่ นั่นแหละนี่ นั่นแหละนี่
แกนซ่าย้อน
นั่นแหละมันจะขวดเนี่ย
เอาลาบอุดรอุดรชิมมึงด้วย
ตัดเครื่องหมูหด
เอาถือก่อนนะกิ้ง
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ซ่าบานนี้
เนี่ยข้าวเหนียวห่อน
นี่นี่เขาห่อนนี่กัน
รู้สึกกับซ่า
แบบว่า
ห่อนบาดมือเลยเนี่ย เอาโจมังกันห่อนดาดมือเลยเนี่ย
โอ้ย
ข้าวเหนียวครับใส่กล่องมา
เจ็บไปไม่ต้องเจ็บตลอดเลย
อืม
โอ้ยนุ่มเลย
มาครับโอ้จะบาดนะเอาข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีช็อตนะ
แซ่บบ่แซ่บ
นี่นะ
พิจารณาเลยครับพี่น้อง
ก็แตกแดกตับเนี่ย
เออต้มละ
อู
เดี๋ยวกิน
ก็แม่อยู่ลูกก็เลย
้ คำโอไปไหน
ลูกลงเพลงจากเพลง
ก็แตกแดกตับ
กำลังถือเพลงมวนเรื่องเมื่อกี้นี่
เป็นไง เต็มสิบให้เท่าไหร่
ใจดังไฟสุมสวงทะลวงอก
ให้ห้า
เอาเถอะ
ฉัน
ให้สิบเออเอา
พ่อมาเลือดไง
อัศนี
อัน
เลือด
วสันต์
นี้ครับเสียบเสียบเสียบ
ผมไหลเลือดโอ้โหถึงใจผมเข้ามา
เสียบเสียบ
ผมจะแซ่ไปที่นี่อีกวะ
หันไปมองกับไว้ร้อยตั้งโดน
อืม
เออผมจะร้อยอีกนี่เลย
นี่ นี่กับลูกตลอดล่ะลูก
กอด กอดบ้าน
เอากิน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 
เอาตีก็ได้
ไปแล้วอืม
ครับ
อื
ดูว่าลูกลูกว่าพิษเตี๋ย
ม
ผมผมร้อยเลือดเลย
เอาข้าวเหนียวไป
เลือดแบบตรงดึงไหม
วิถีอีสาน
อืม
อืม
แซ่บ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 
โทรอันโทร
อ่ะสำหรับนี้นะครับพี่น้อง
โทรไปหลายมันก็โทรไปยามใดก็หาแต่เก็บแต่ป่วยให้ลูกเบิ่ง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปวันหยุดเบาๆเนาะเอ่อ
โทรไปยามใดบ่เฮ็ดยิ้มแย้มจักเทื่อว่าสิอยากเว้านำ
เฮ็ดลาบเนื้อ แล้วก็ลาบก้อย
แล้วตัวแล้วตัวมันเบียดเบียนกับตัวเลยเออ
เฮ็ดสูตร โคราชอุดรขอนแก่นเฮ็ดเบิดทุกสูตรครับพี่น้อง
ครับดูแลสุขภาพเจ้าของกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนหลายๆง่วงก็ขาย
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนทำนี้ก่อน นี่
ให้มันเบิดเซาเฮ็ดซะ
เมนูดีๆที่แนะนำให้ฟัง
ลูกขอได้นี่บ่ได้เว้าเล่นนี่
ก็สิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับพี่น้อง สำนี้โอเคครับ
เออบ่ได้เว้าความเก่านี่เว้าอีหลีให้เซาเฮ็ดซะ
บ๊ายบาย
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side.